สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะครับผม วันนี้นะครับก็มามีเรื่องจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
ก็คือจะมาสรุปงานนั่นเอง
จะมาสรุปงาน เมื่อวานนี้พี่ทุยได้ส่งงานให้แล้วนะครับผมก็คืออาจจะเหลือเก็บงานนิดๆหน่อยๆแต่ว่างานหลักใหญ่ๆ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเสร็จแล้ว
ค่ะ
ทั้งหมดก็เสร็จแล้วนะครับ ต่อไปวันนี้คิดว่าเดี๋ยวเราจะเริ่มก็คืองานต่อไปก็คือเริ่มเก็บของ เก็บของเคลียร์พวกของบางอย่างบางอย่างที่มันมีหลงเหลืออยู่นะครับ เป็นพวกวัสดุก่อสร้างก่อสร้าง เคลียร์ให้เสร็จ
เมื่อวานเมื่อวานวันงานเมย์ก็เห็นคนมานั่งในซุ้มประตูเราอยู่นะ
ก็ดีใจครับ เพราะว่ามี เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็พอจอดรถเสร็จ เพิ่นก็มายืนข้างๆป้ายแล้วก็ถ่ายรูป บอกให้ลูกถ่ายให้ ก็ดีใจอยู่ว่าถ่ายให้ติดป้ายนะ <laughs> เป็น เอฟ ซี ที่มา อืม งานพี่ทุยก็เสร็จแล้วนะครับผม เอาไปตามจุดแล้วกัน จุดแรกก็คือซุ้มประตูด้านหน้านะครับ ซุ้มประตูด้านหน้าตรงนี้นะครับผม จะเห็นว่ามีป้ายติดข้างหน้าด้วยนาคาบุรี ตรงนี้นะผมชอบมากเลย ส่วนตำแหน่งเนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่ามันติดด้านหน้าแล้วมันแบบว่าบังหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนได้ เราวางตรงนี้เสร็จ แต่ถ้าเปลี่ยนเนี่ยคงอาจจะเยื้องมาข้างหน้า อาจจะทรงประมาณนี้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าพี่ทุยก็มีงานมีธุระหลายอย่าง อาจจะเพื่อให้เสร็จไปก่อน ก็เลยติดตรงนี้ไปก่อน เราจะได้เห็นว่าแต่ละจุดเนี่ยความสวยงามมันต่างกันยังไง ก็เอาเป็นติดตรงซุ้มประตูตรงนี้ก่อนนะครับ ส่วนทางขึ้นน่ะ มันจะขึ้นได้สองทางนะครับ ส่วนข้างหน้าเนี่ยคงมีกระถงกระถางวางไว้ข้างหน้า กระถางวางไว้นะครับ แล้วก็ <coughs> ขึ้นฝั่งนี้จากด้านในนะครับ เดินออกมาจากทางนี้ เดินเข้ามา แล้วก็อ้อมไปทางนี้เข้าไป ส่วนอีกทางหนึ่งก็คือเดินมาทางนี้นะครับผม เดินมาด้านข้าง แล้วก็เดินเข้าไปข้างในนะครับ เดินเข้ามาข้างในปุ๊บ โอ้ พอดีเลยครับ แล้วก็เปิดประตู ผมว่าผมอ่ะใจผมผมอยากจะวางแบบว่าเป็น เป็นแท่นเหมือนมีกระบวยข้างหน้า ล้างมงล้างมือ อะไรประมาณนั้นนะครับ อาจจะหาจุดที่วางได้ อาจจะตรงมุมนี้ก็ได้ ตรงมุมนี้นะครับ มุมนี้ เพราะว่าถ้า ถ้าข้างในมากก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะวางไว้ตรงนี้นะครับผม ล้างมือเสร็จก็เดินเข้าไปข้างใน นี่ครับซุ้มข้างบน อ๋อส่วน มันจะมี ตรงไฟข้างบนครับ ไฟข้างบนตอนแรกผมติดเป็นโซลาร์เซลล์ตรงนั้นน่ะ เป็นเพราะว่ามันมีเหมือนกับว่า มันมีเป็นท่อนะครับพอดี ผมก็เลยให้แกลองสวมดูไปก่อน เมย์ก็เลยว่าเดี๋ยวลองไปหาพวก อ่ามันติดแล้วมันก็สว่างดี สองคืนละผมลองติด แล้วก็ลองดูไฟดู มันก็สว่างจ้าเลยครับ จ้าทั่วทั้งบริเวณเลย ก็คิดว่าเดี๋ยว จะหาหลอดไฟจริงมาใส่ เพราะว่าถ้าเป็นช่วงครึ้มๆหน่อยไฟมันไม่สว่าง เดี๋ยวจะหาเป็นหลอดไฟ เป็นกลมๆมาติดนะครับพอเราทดสอบดูแล้วว่ามัน มันสว่างไหมมันสว่างนะครับ สว่างไปถึงด้านข้าง อันนี้คือส่วนในร่วงของซุ้มนะครับ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของกำแพง กำแพงก็ ติดตั้งเรียบร้อย มี เอฟ ซี อาจจะสงสัยว่าไม่ทาสีเหรอหรือว่าไม่เคลือบสีเหรอ ผมอยากจะทาในช่วงหน้าหนาวนะครับ ให้ ฝนหยุด หมดก่อน ฝนหยุดแล้วก็หน้าหนาวนี่เป็นช่วงที่ความชื้นน้อย พอความชื้นน้อยเนี่ยเวลาที่เราทาสีเข้าไปเนี่ย สีมันจะยึด แล้วก็ไม่เป็นพอง ไม่พองก็คือ เอ่อไม่เป็น เหมือนกับว่า ไม่เป็นฟองอากาศนะครับไม่เป็นฟองอากาศเพราะว่ากำแพงเรามันโดนฝนมาหลาย หลายรอบแล้ว เมื่อวานพี่ทนายอุทัยก็ไลฟ์สดจากตรงนี้แล้ว ก็มองเข้าไปก็ เห็น ก็แกก็ถามผมอยู่ว่า เป็นยังไงบ้างงบประมาณเท่าไหร่ราคายังไง เผื่ออ๋อพี่ทนายนงทนายนงครับ ถามว่าใช้งบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงเผื่อแกไปทำบ้างผมก็ได้แจ้งราคาไปแล้ว ก็นี้ เปิดประตูเข้ามาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมวันนี้ผมจะ พยายามเคลียร์นะครับ เคลียร์พวก ขยะเศษขยะวัสดุก่อสร้างก่อสร้างพวกอิฐพวก ทรายพวก พวกอิฐพวกหินเล็กๆพวกเศษอะไรพวกนี้ออกให้หมดแล้วก็ ไม่แน่ว่าผมจะเอา หินภูเขาเนี่ยมาโรยยาวไปเลยนะครับ ให้ให้ไม่ให้หญ้าไม่เกิด อันนี้ก็เป็นบริเวณจอดรถ ลองจอดรถนี่ผม หมดงบไปประมาณ ห้าหมื่นครับประมาณนี้ งบประมาณของโรงจอดรถตอนนี้ประมาณห้าหมื่น ก็ยังไม่ทาสีเหมือนกันกะว่าจะทาสีก็ประมาณช่วงหน้าหนาว ให้ มันแห้งก่อน ให้สีที่อยู่ข้างในเนี่ยมันแห้ง แห้งแล้วก็ เวลาเราทาสีแล้วเนี่ยสีมันจะไม่พองตอนนี้ก็ เอาลายธรรมชาติไปก่อน ก็สวยดีครับผมแต่ว่าสวยแบบนี้คืออยู่ได้ไม่นานนะ อยู่ได้ไม่นานเพราะนานๆไปนะ พวก อิฐมันจะมีความเสื่อมสภาพนะผม อาจจะได้อยู่ประมาณสอง สองปีสามปีแต่ปีที่สี่ปีที่ห้าเนี่ย น่าจะเริ่มเสื่อมสภาพอาจจะเป็นผุยเป็นผงเป็นอะไรก็ว่าไป แล้วพี่ถุยก็ได้ทำประตู ด้านหลังด้วยนะผมด้านหลัง ด้านหน้าก็มีประตูตัวนี้ด้วย งบประมาณทั้งหมดก็แสนกว่าครับผม แสนนี่คือค่าวัสดุนะครับผมส่วนค่าแรงนั้นก็ คำนวณเพิ่มเอาละกันครับผมประมาณนั้น นี่ฮะก็มองจากด้านในไปด้านนอก ก็จะ วิวประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเคลียร์ออกให้หมดครับเคลียร์ของที่ไม่ได้ใช้ออกให้หมดเพราะว่าตอนนี้ช่างก็คือ อ่าส่งมอบงานแล้วเรียบร้อย มีเมื่อวานนี่คือผม รู้สึก ดีนิดอย่างหนึ่งก็คือ อ่า ในส่วนของ รั้วตรงนี้นะครับรั้วตรงนี้ <coughs> อันนี้ประตูชั่วคราวนะครับต้องขออภัย เอฟ ซี ด้วย รั้วชั่วคราวของเราเนี่ยมันกั้นบริเวณได้ดีมากเลยอ่ะคือมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเขาก็จอดแต่บริเวณด้านหน้าฝั่งนู้นครับ นักท่องเที่ยวยังมีที่จอดกันเยอะเลยรถทงรถทัวร์มาเมื่อวานเนี่ยเข้ามานะครับ ก็จอดด้านนอกแล้วก็จอดบริเวณตรงนี้ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์บางบางคนนะครับ บางคนจอดมอเตอร์ไซค์ก็จอดอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งข้างนอกนะครับผม ในส่วนของรั้ว ที่ผมบอกว่าถ้าถ้าเป็นด้านหลังหลังออฟฟิศเนี่ย ผมจะทำเป็นแบบว่ารั้วลวดหนามธรรมดาก็พอละ แต่มี เอฟ ซี บอกว่า รั้วลวดหนามกลัวว่าน้องหมา จะวิ่งเข้ามาชนนะครับผม คือแนวตัวเนี้ยจริงๆแล้วเราก็ต้องการแค่กันว่า ให้เห็นแค่แนวเขตว่า คนอย่าเข้ามาตรงโซนนี้นะครับผม บางคนบางทีมี นักท่องเที่ยวเขาไม่รู้เขาก็เดิน เข้าไปข้างใน เมื่อวานนี้ก็มีรถมาจอดตรงนี้นะครับรถมาจอดตรงตรงโซนเนี้ย จอดต่อจอดด้านนี้นะครับผม อันนี้ก็เป็น ถนนที่ผมเข้าไปในนา ด้านหลังแล้วก็เว้นที่ไว้ ส่วนหนึ่งให้รถหันหัวเข้าไปจอดได้ ก็เนี่ยฮะก็มีรถ รถเข้ามาจอดตามแนวเนี่ยครับ สามสี่คันนะเมื่อวาน ก็เว้นไว้ เพราะว่าถ้าถ้าทำ กำแพงชิดตรงนี้เลยเนี่ยมันจะจอดไม่ได้ ก็เลยทำ ทำเป็นรั้ว ทำเป็นรั้วชิดขอบตรงนี้นะครับให้รถจอดตรงนี้ได้ ส่วนต้นนี้ผมก็แม่ก็บอกอยู่ว่าให้ หาเป็นที่นั่งเป็นเก้าอี้อะไรมา วางให้เห็ดเผื่อมีเห็ด จะออกอีก ก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะเป็นอะไรเพราะว่าเดี๋ยว ผมว่าเดี๋ยวผมจะเอาเชื้อเห็ดเนี่ยไปโรยอีกที่หนึ่ง ซื้อมาสักขวดหนึ่งแล้วก็โรยก็น่าจะมีเห็ดขึ้นอยู่ อันนี้ต้นจิก ต้นอะไรนะต้นมุจลิน อะไรสักอย่างหนึ่ง ก็ ประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี อ๋อมีอีกจุดหนึ่ง มีอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราได้ทำเพิ่มขึ้นมาก็คือตรง แนวกั้นบริเวณตรงนี้ นะครับก็พี่ทุยก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตรงตรงมุมเนี่ยเข้าแกเข้ามุมอย่างดีนะ แกเข้ามุมอย่างดี ตรงนี้ครับแกเข้ามุมอย่างดีเลยสวย เป็นกำแพงนะครับไม่ใช่กำแพงเลย เป็นผนังนะครับเป็นผนังก็เดี๋ยวรอทาสี รอทาสีก็ สำหรับผมนะก็เดี๋ยว อีกประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก็ก็ทาได้แล้วให้มันแห้งสนิท แห้งสนิทแล้วก็ทาได้ บ้านผมเนี่ยถ้าทำเสร็จใหม่ๆเนี่ยผมจะไม่ให้ทาสีนะครับ เหมือนที่อำนาจเจริญของผมเนี่ยคือมีอยู่วันหนึ่งผมก็ เอ่อจะให้เขาทาสีแต่ฝนตกมาเขาก็วันเขาก็มาที่ที่บ้านเขาจะมาทาสีผมเลยว่าขอขออย่าเพิ่งทา ถ้าจะให้จ่ายค่าเสียเวลาอะไรก็ให้ก็จะจ่ายแต่ว่ายังยังไม่ให้ทาเพราะมันเป็นหลังใหญ่ ช่างเขาก็อยากจะทาให้เสร็จเป็นช่างแบบชาวบ้านชาวบ้านครับผมบอกว่าถ้าทาตอนเนี้ย คือสีมันจะโป่งมันจะเป็น ลูกบอลแน่นอน ในวันต่อมานะครับผมก็เลย ไม่ให้เขาทา สรุปว่าตอนนี้อยู่ประมาณห้าปีแล้วสีไม่มีปัญหาเลย ไม่เป็นลูกบอลลูนครับไม่เป็นป่องไม่ไม่เป็นอะไรทั้งนั้นเพราะว่าความชื้นมันไม่มี สีต้องแห้งผนังต้องแห้ง หลายวันนะครับอันนี้คือความคิดของผม ต้องแห้งแล้วก็แห้งนานด้วย ถึงจะทาสี ก็เดี๋ยวคิดว่าน่าจะทาสีกันเอง ก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีประตูด้วยที่พี่ทุยทำ ประตู ห้า ห้าประตูเหล็กห้า ห้าช่องนะครับแล้วก็กำแพงผนังอีก เดี๋ยวเราจะมีการงานต่อไปก็คือเราก็จะเคลียร์ เคลียร์พื้นที่พวกวัสดุพวกอิฐหินอะไรพวกเนี้ยเคลียร์ออกนะครับแล้วก็อาจจะมี step ต่อไปก็คืออาจจะเอาพวกสวนผักเล็กๆน้อยๆเป็นกระถางเอามาตั้งข้างในเอามาจัดนะ จบพอดีครับผม ไฟดับ ไฟดับตอนจบพอดีเลย
ไฟดับตอนจบเพลงพอดี
เพจจบเพลงเป๊ะไฟดับปั๊บเลย
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองคาถา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายผู้ซานอเจ้าองค์ผู้ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาโนละแม่นกราบกลม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน มุกดาหารเนอละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำใส่ทำปูเอ๋ยหมอลำใส่ทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่ง รวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ไฟดับไฟดับ ไฟดับ ไฟดับ